เราอยู่ที่บ้านล้อมวนา Nursing Home จ้า เป็นศูนย์ดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงจ้ะ และผู้ป่วยระยะพักฟื้น เดี๋ยวฟิล์มจะพาทัวร์ห้องกันจ้ะ ห้องนะทุกคนสวยมากเหมือนอยู่โรงแรมเลยอะเหมือนมาเที่ยวพักผ่อนอยู่บ้านตัวเองอย่างเงี้ย ส่วนวิวนะก็สวยจับใจระเบียงก็กว้าง และนี่คือห้องจ้ามีแอร์ มีที่นอนแบบปกติที่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ และก็ที่นอนแบบผู้ป่วยพักฟื้นแบบนี้ เขามีกดกิ่งให้เรียก เสียงมันก็จะไปที่นี่เลย พี่พยาบาล เขาก็จะขึ้นมาหาเราทันที โซฟากว้างขวางมีทีวีให้ดู มีพัดลม มีตู้เก็บของ มีตู้เย็นครบ ห้องน้ำนะคะ ดีมากสวยหรู มีฝักบัวดูดี มีที่ราวให้จับด้วย แล้วก็มีตัวกดกิ่งเรียกพนักงานด้วย มีกล้องวงจรปิดความปลอดภัยแน่นหนา และนี่เราก็ลองทดลองเป็นผู้ป่วยนะคะว่า ถ้าเขาเข็นรถเข็นเข้าห้องน้ำเองจะเป็นยังไง นี่ อันนี้คือชั้นสี่ค่ะ เป็นที่แบบพักฟื้นกายภาพ ตัวนี้เอาไว้ฝึกยืนนะคะ เดิน ฝึกเดิน ฝึกวิ่ง ฝึกเคลื่อนไหวนะคะ ที่บ้านล้อมวนามีครบค่ะ และนี่ก็คือผลงานของผู้สูงวัย มีพืชผักสวนครัวให้ผู้สูงอายุเก็บได้ แล้วก็ยังมีต้นไม้ แล้วก็มีห้องพักฟื้นกายภาพ นี่ปั่นจักรยานวนไป มีของเสริมอุปกรณ์ทักษะต่างๆ มากมายให้เล่น ไม่น่าเบื่อลิฟต์มีความปลอดภัยนะคะ แล้วก็มีเครื่องอำนวยความสะดวก บ้านล้อมวนายินดีต้อนรับทุกท่าน อบอุ่นเหมือนอยู่บ้าน ดูแลเสมือนลูกหลาน